ซื้อสตรอเบอรี่ได้แล้วโอเคสีสวยมาก
ว้าว ช้อนมันเล็กอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนพี่น้องใบเตย
ไม่ต้อง
ในช่องน่ารัก
น่ารัก Channel
Channel ช่วงนี้นะคะก็เป็นหน้าของสตรอเบอรี่ใช่ไหมเราเดินไปทางไหนเราก็จะเจอแต่สตรอเบอรี่เนี่ย ถ้าเรากินสตรอเบอรี่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันก็จะน่าเบื่อเกินไปใช่ไหมใบตอง
ใช่แล้วค่ะ
กินแต่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เราก็ต้องหา อะไรที่มากินกับสตรอเบอรี่แล้วอร่อยบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวเรามาลองกินสตรอเบอรี่ที่เราซื้อมากันดีกว่าค่ะใบตอง
กินเลยค่ะ
นี่นะคะสตรอเบอรี่ของเรา สีสวยน่ารับประทาน เดี๋ยวเอามาชิมเลยนะเดี๋ยวเอานี้ออกกันดีกว่าอือ อร่อยปะ
ออกมา
อร่อยเหรอเดี๋ยวเราชิมนะ
หนูไม่เอาอันนี้ออก
อืม อร่อย คือมันแบบว่ามีความหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวเล็กน้อย อืมอร่อย แค่สตรอเบอรี่เปล่าๆยังอร่อยเลยอะเราไปดูวิธีกันนะคะว่าจะกินแบบไหนแล้วจะอร่อย
ไปเลย
ยิ่งขึ้น มีห้าวิธีนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากวิธีที่หนึ่งกันเลย
กินกับโยเกิร์ต
นี่นะคะก็คือโยเกิร์ตที่เราซื้อมานะคะเป็นเป็นโยเกิร์ตแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ
ให้ขอดูกัน
ว่า เราก็จะเอาตักสตรอเบอรี่นะคะใส่ลงไปเลยอันนี้เราหั่นสตรอเบอรี่มาแล้ว
เจ
ใส่ลงไป มันก็จะเหมือนกับ อ่าสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเอ๊ะ
สตรอเบอรี่โยเกิ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
ร์ตมีค่ะใช่
ใช่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แต่ว่ามันจะได้ความสดเพราะสตรอเบอรี่ของเรามันสดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขามีขาย แม่
ใช่แล้ว
แม่ค่ะเขามีในขายเซเว่นด้วยนะ
โอเคกินเลย
กินเลย
อ่า เราต้องคนๆให้มันเข้ากันใช่ไหมคะน้องใบตอง
ใช่แล้วค่ะ
อ่า น้องใบตองตักชิมให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ
ตะกันนะ อื
มีอะไรกินบ้าง
ม
เคี้ยวก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวบอกเพื่อนๆสิคะว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม
อร่อยมากเลย
อร่อย
อร่อยไหมคะน้องใบตอง
อร่อยมากเลยค่ะให้สิบคะแนน
อืม
ใช่ไหม
มันเป็น โยเกิร์ตแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ที่แบบสตรอเบอรี่สดนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม อร่อยมาก เราไปดูวิธีที่สองกันต่อ
กินกับเค้ก
นี่นะคะเค้กของเราก็ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะเป็นเค้กสีพาสเทลสวยงามมากเลยนะคะนี่
ที่ผ่านมาสองวันแล้ว
ฮะ อะไรผ่านมาสองวัน ยังไงคะสีสวยมากเลยอะชอบ
ว้าวหนูชอบ
ว้าว
ว้าวแกะกระดาษแล้วค่ะพี่เตย ว้าวน้องใบตองชอบสีอ่ะ
มันเป็นเค้กนมสดด้วยใช่ไหม
ใช่
อ้าวเป็นเค้กครีมสด
ชิปสดค่ะ
โอเคพี่ก็จะใส่สตรอเบอรี่ลงไป จะเอาลูกที่
แล้วจะใส่ยังไงคะโอ้
ว้า ล้มมาหมด นี่นะคะเราก็จะเอาสตรอเบอรี่นะคะลูกใหญ่เอาไว้ตรงกลางเลย
วางไว้ตรงกลางไปเลย
เสร็จแล้วเราก็จะเอาชิ้นเล็กๆเนี่ย อ่าโรย ให้เวลาเรากินนะคะเราก็จะได้กินชิ้นเล็กร่วงหมดเลยอะไอเค้กมันอันเล็ก
ใช่
แค่สตรอเบอรี่
อะไรจะคิว
ใหญ่อันเดียวก็เต็มละ
ใช่สตรอเบอรี่อันเดียว
นี่นะคะก็ได้แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะนี่
ให้ไปกินก่อน
มันจะร่วงมาทั้งแถบไหมเนี่ย ต้องค่อยๆตักอ่ะตักเค้กก่อนก็ได้
ใช้ตะเคียบก่อน
เออเค้กสีสวยมากเลยอะ
ว้าวเค้กสีสวยมาก
ว้า ช้อนมันเล็กอะ
เราก็กินเค้กเข้าไปก่อนเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยสตรอเบอรี่
ว้าว
อืม อืม
เป็นไงบ้างคะขอมองหน่อย
อร่อยมากเลยอะ
มันก็มีความเปรี้ยวนิดๆของสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเค้กมันจะหวาน
ใช่สตรอเบอรี่มัน ใช่
ว้า
มีสตรอเบอรี่ด้วย
เอาสตรอเบอรี่เข้าไปกินด้วยลูก
สตรอเบอรี่
อืม อืม
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
อืมไม่ชอบอ่ะมันอร่อยดีอ่ะมันไม่หวานจนเกินไปเพราะมันมีสตรอเบอรี่ที่ตัดเปรี้ยวเอ๊ะนั่นแหละ
มันก็คือเค้กสตรอเบอรี่สดของเราใช่ไหมคะน้องใบตอง
ใช่แล้วค่ะ
เอาไปดูวิธีที่สามกันต่อเลย
เอาช็อกโกแลตเลยกับสตรอเบอรี่
นี่นะคะก็คือช็อกโกทูบนะคะที่เราซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะนี่เลย
ช็อกโกแลต
เรามาแกะ
มันไม่ต้องเก็บไปแล้ว
เราซื้อมาอันละเจ็ดบาทนะคะ เราจะมาลองกินสตรอเบอรี่
โรยด้วยช็อกโกแลต
โรยกับช็อกโกแลตว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราจะกินกันเป็นลูกๆเลยใช่ไหมคะน้องใบตอง
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นี่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราให้พี่ใบเตยลองกินดูก่อนนะคะ
บิดเลย เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้ไม่ต้องทำอะไร
แล้วก็เลือกสตรอเบอรี่ลูกแดงๆนะคะ
อ่ะมาบิดให้ นี่มันแค่บิดเองนะง่ายมากไม่ต้องใช้กรรไกรตัดด้วย
เอาเล็กลูกเล็กแดง
เดี๋ยวเรามาเริ่มโรยกันเลยนะคะนี่ ปึ๊บ
เป็นอะไรคะเนี่ยวันอะไรคะเนี่ย
<laughs> มันมันเป็นเส้นๆแบบนี้เลย กินแล้วนะ อืม อืม อร่อยอ่ะ อืมสตรอเบอรี่ของเรานะคะ มันก็จะเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตเข้าไปเนี่ยมันก็จะหวานๆอืมพี่ชอบแบบมันอร่อยดีอ่ะ
ใช่
มันแบบเข้ากันมากอ่ะ
อยากกินเห็นพี่เตยกินแล้วอยากกิน
อืม
อ่า ต่อไปน้องใบตองชิมนะคะ
ค่ะ
ถึงหน้าตามันจะดูไม่น่ากินเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารสชาติมันอร่อยมาก
อืม
โอเค อ่ะน้องใบตองชิมเลยค่ะกับสตรอเบอรี่ที่มีช็อกโกแลตเลยนะคะ
ใช่นะคะ อืม
เคี้ยวเลยค่ะ เป็นไง
อ่ะ
สตรอเบอรี่สดๆ ผสมกับช็อกโกแลตแล้วรสชาติเป็นยังไงครับใบตอง
อร่อยค่ะ
หวานๆ เปรี้ยวๆ ใช่ไหมลูก
ใช่ นี่นะคะคือช็อกโกแลตเต็มๆเลย
เรามาดูน้องใบตองกินช็อกโกแลตกัน กับสตรอเบอรี่
อืม อร่อย
เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สี่กันต่อเลยนะคะ กินกับน้ำสลัดนี่เลยนะคะ น้ำสลัดที่เป็นที่เราซื้อมานะคะ นี่ แล้วก็ จะเทใส่ในจาน ลงไป ว้าวสีขาวสวยมาก
สีขาวมันสวยแล้วค่ะ
สีขาวมันสวยค่ะ โอเค แล้วเราก็จะเลือกสตรอเบอรี่ลูกที่มันแดงแดงแดงไหม แดงแล้วนะคะนี่ ก็จะจิ้ม
อืม
นี่นะคะ กินมันก็คือกินน้ำสลัด กินแล้วนะ อืม มันเป็นการกินเหมือนกิน เหมือนกินสลัดเบ๊เลยค่ะแบบสตรอเบอรี่สลัดสตรอเบอรี่ค่ะนี่ ดูมีราคาขึ้นมาทันที อร่อยอ่ะสตรอเบอรี่หวานมาก <laughs>
ขณะพี่ขณะที่พี่ใบเตยกำลังกินสตรอเบอรี่กับน้ำสลัดนะคะ เรากลับมาดูน้องใบตองกันนะคะ น้องใบตองก็ยังปล้ำสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตอยู่เหมือนเดิม ยัง อร่อยกับสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอยู่
นี่นะคะ วิธีสุดท้ายของเราวิธีที่ห้าก็กินกับไอติม
ว้า
นี่เลยไอติมวานิลา
วดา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 ว
เนี่ยค่ะเราก็จะใส่สตรอเบอรี่ที่เราหั่นแล้วลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็นวานิลาสตรอเบอรี่เจ๋งไหมใบตอง
ไม่อะ
เจ๋งปะ
จิ
ใส่ลงไปเลยนะว้าย นี่นะคะ
บีบีบีด้วย
<laughs> ใส่ช็อกโกแลตด้วยปะ
ใส่
<laughs> เลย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 
เลยเลยใช่ไหมคะ
อ่ะพี่เลยให้ทั่วๆมา อ่ะไปต้องลบ
เดี๋ยวค่อยตักอร่อยไปเลย
เลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็น เอ่อไอติมวานิลาสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตโอ้โหราดด้วยช็อกโกแลตนะคะสุดยอดเลยนี่นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
ชิมนะคะพี่เตย
อืออไอติมแข็งมากเลย
เพราะเราอยู่ในช่อง
ช่องฟรีซใช่ไหม กินแล้วนะ
กินเลยค่ะ
ต้องตัก
อืม อร่อยมากอะ
โอ้
แบบเป็น ช็อกโกแลต กับ เรียกว่าอะไรนะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็จะเปรี้ยวๆใช่ไหมคะแล้วก็ช็อกโกแลตก็จะ หวานๆไอติมก็จะหอมๆนะคะแล้วก็เย็นๆด้วยเหมาะสำหรับอากาศร้อนแบบนี้มากๆเลยอะแบบ
เหมาะมาก
ใช่แล้วใบตองก็ชอบกินไอติมอยู่แล้วแล้วก็ชอบกินช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่โอ้โห สุดยอดเลย อร่อยมาก อืม เมนูนี้เอาไปล้านไลค์เลยค่ะ
ร้อยไลค์เลยค่ะ
<laughs> อร่อยมากเลยเนาะเอากินเลย
มากเลยค่ะ ว้าว
อืม สุดยอด นี่นะคะก็คือทั้งหมด ห้า วิธีการกินสตรอเบอรี่ให้เพิ่มเลเวลความอร่อยยิ่งขึ้นนะคะก็อร่อยไหมคะใบตอง ห้า วิธี
อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถไปลองทำตามได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าสตรอเบอรี่พอดีเนาะสตรอเบอรี่ก็จะเยอะมากๆเลยใบตองชอบกินวิธีไหนมากที่สุดคะ
กินเค้กค่ะ
อ๋อใบตองชอบกินสตรอเบอรี่เค้กใช่ไหม
ใช่
ส่วนใบเตยเนี่ยชอบอ่าอะไรนะไอติมวานิลาใส่สตรอเบอรี่แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตมากเลยมันแบบ กลมกล่อมสุดๆไปเลยมันแบบ สุดยอดมากนะคะเพื่อนๆนะคะเคยลองกินวิธีไหนกันแล้วบ้างนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้เลยและเพื่อนๆนะคะมีวิธีไหนที่สามารถกินสตรอเบอรี่ได้อร่อยยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเราได้เหมือนกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วไปคลิปหน้านะคะลืมกด
ไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
อ่ะแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ
ใช่เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเราก่อนใครเลยนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ อร่อยมาก